สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษนะคะ มาดูว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษกันบ้างในช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษค่ะ สัญญาณใบแรกคือพลังงานของดินนะคะ ดินที่ trust all will be will ดิน ที่ ดินและความเป็นธรรมชาตินะคะ เห็นเป็นความอุดมสมบูรณ์ความเขียวขจี ความสุขความสงบ เพราะฉะนั้นเหมือนตอนนี้ชาวราศีเมษคุณกำลังสะท้อนถึงธรรมชาติ ธรรมชาติที่เหมือนกับทำให้สงบขึ้น ทำให้มอง ทุกอย่างให้ช้าลง นิ่งลง เย็นลง เพื่อที่จะมองความจริง เพื่อที่จะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอีกครั้ง เพื่อที่จะเหมือนกับ ตัดสินใจ อีกครั้ง หรือทบทวนอะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ แล้วก็การคาดการณ์ที่แม่นยำมากค่ะ ชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าช่วงนี้ โอ้โห สวยงามมากเลย พลังงานของดินทั้งนั้นเลย เพราะสิ่งที่เห็นคือคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แสงสว่างของตัวเอง และถึงเวลาที่ชาวราศีเมษคุณจะได้ออกไปจาก toxic หรือว่าคุณกำลังต้องการ เวลาของตัวเองนะคะ ที่จะ release toxic ในชีวิตออกไป เพื่อที่จะเฉิดฉาย นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่เป็น ความมืดมนต่างๆนานามากมาย ตอนนี้คุณเฉิดฉายแสงสว่างนะคะ ก้าวเข้าสู่ ดวงดาวนะคะ ความสุขความสำเร็จขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่อีกสักหน่อย เพราะว่า เหมือนคุณกำลังสะท้อน กับพลังงานที่ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาอีกครั้งกับพลังงานของดินจริงๆ แล้วก็ไฟนะคะ Leave the past behind ทิ้งเอาไว้กับอะไรเก่าๆที่คุณไม่ต้องการนะคะ แล้วก็พลังงานของสิงห์พลังงานความมั่นใจ การเหมือนกับ ความเป็นความสงบภายในตัวเอง เราอาจจะได้ละวางกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเป็นอัตตา เป็นอีโก้นะคะ เป็นอะไรที่เป็นเดิมๆ เก่าๆซ้ำๆ เพื่อที่จะ connect กับตัวตนของคุณที่สูงกว่า หรือว่า connect กับตัวเองที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของชาวราศีเมษนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานไพ่สำหรับนี้ว่า Oracle Card สำหรับนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ อนาคตใน เร็วๆนี้นะคะ สัญญาณของทอนส์นะคะ คุณกำลัง มีความท้าทายเข้ามา เป็นความท้าทายที่จะทำให้ไปสู่สิ่งใหม่ Challenge ตัวเองนะคะ เป็นช่วง ซีซั่นหรือว่าบรรยากาศหรือว่าความแตกต่างที่เปลี่ยนไปเหมือนช่วงนี้เป็นความท้าทายที่จะเหมือน เดินหน้านะ ลุยนะ อย่ายอมแพ้นะ แล้วก็นำสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ แล้วก็ พลังงานของแรงดึงดูดพลัง แล้วก็นำพลังบวกนะคะนำแรงดึงดูดมาหาตัวเองให้ได้ หรือคุณต้องการออกไปจากอะไรที่แบบ เก่าๆเดิมๆเพื่อไปตามเป้าหมายของตัวเองค่ะ เพราะนี่คือ หมายเลข 13 นะคะ พลังงานของชาวราศีเมษกำลังสะท้อนถึงเป้าหมายของความสำเร็จ success ในด้านของการเงิน แล้วก็คุณค่าในตัวเองมากๆ เชื่อว่าคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ The Chariot นะคะ Stay strong and focus ค่ะ ชาวราศีเมษ การเดินทางความเข้มแข็งแข็งแกร่ง The Sun คุณสะท้อนถึง The Sun คุณสะท้อนถึงดวงอาทิตย์ที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าชาวราศีเมษคุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีเงิน คุณจะมีการเดินทาง คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทิศทางใน ชีวิตที่รุ่งโรจน์มากๆนะคะ Open your heart เปิดหัวใจของคุณ แล้วก็เติบโตไปด้วยพลังในสัญชาตญาณพลังความมั่นใจของชาวราศีเมษนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ไพ่อยากบอกอะไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีเมษ Queen of Wands พลังของความเชื่อมั่น จงมั่นใจ จงมั่นใจในสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ของคุณ และก็สัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณกำลังใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงอนาคต จริงๆ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้สึก มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเวลาที่ทำสิ่งนั้น เวลาที่เดินทางสิ่งนั้น หรือว่าเวลาที่ตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้น เพราะว่านี่คือสัญญาณของการเดินทางสู่อนาคตใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงทิศทางใหม่ของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการพักผ่อนหรือว่าการได้ทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปในอนาคต นั่นหมายถึงว่าคุณจะได้ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จ แล้วก็ได้ทำในทิศทางที่เป็นการต่างประเทศนะคะ หรือว่าขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงาน The Tower เรื่องราวที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของอยู่ๆก็ได้เดินทาง อยู่ๆก็ได้พบเจอพบรัก อยู่ๆก็ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่า อยู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์นะคะ สู่ความสุขหรือว่าเหมือนพลังของคุณนะคะ อย่างที่บอกว่า energy ของคุณต้องการเหมือนขยับเปลี่ยนแปลงสู่การเดินทางสู่ความสุข แล้วก็สู่ แสงสว่างของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณสะท้อนถึง The Sun นั่นหมายถึงว่ายิ่งคุณขยับตัวมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณออกเดินทางเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกมีพลังแห่งความสำเร็จมากเท่านั้นจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีการเดินทาง ข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ หรือว่าความท้าทายสู่อิสรภาพสู่ความ มั่งคั่งนะคะ มั่นคงของชีวิตและนี่คือ ราชินีถ้วย ขออภัยค่ะ ราชินีเหรียญแล้วก็ The Fool New Beginnings ความท้าทายครั้งใหญ่ของคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีเมษจะได้เหมือนกับว่า เหมือนมีพลังมีแรงนะคะ ที่จะได้ตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีพลังมีแรง แต่รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกจัดการกับตัวเองได้นะคะ เหมือนคุณมั่นใจมากขึ้น คุณกลับมาที่จะอยู่กับความเรียบง่ายของตัวเอง King of Wands นะคะ อยู่กับสิ่งที่มีคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเองเหมือน timing ที่เข้ามากำลังใกล้ถึงคุณแล้ว เพราะคุณกำลังรู้สึกในสัญชาตญาณ ว่ากำลังจะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับคุณด้วยการคาดการณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรักคุณจะเจอ perfect partner นะคะ ที่เป็นเหมือนกับว่า เจอคู่ชีวิตจริงๆ เจอความรักที่มีทิศทางในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้ของกันและกันความรักครั้งใหม่ หรือได้เจอหุ้นส่วนชีวิตหรือ partner นะคะที่เข้ามาเหมือนทำให้ธุรกิจการงานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ อาจจะกัลยาณมิตรหรือว่า อาจจะเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ได้คำตอบในสิ่งที่รอ ได้สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นการลงทุนหรือว่าการเดินทางหรือว่าการเติบโตสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น 2 เหรียญนะคะ อาจจะยุ่งมากเหนื่อยมากหนักมากแต่ประสบความสำเร็จค่ะชาวราศีเมษเพราะนี่คือสัญญาณของ The Empress คุณกำลังเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองโดยตรง เพราะว่าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณคือความสำเร็จความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณกำลังเติบโตมากๆ แล้วคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณวางแผนหรือคาดการณ์มาแล้วนั้นกำลังจะเกิดความสำเร็จ success เกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ตรงนี้ นะคะ คุณกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาโดยที่คุณรู้สึกว่ามันคือความท้าทายในสิ่งที่เป็น ท้าทายอารมณ์ ท้าทายความคิด ท้าทายสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้โอกาสนั้น คุณรู้สึกว่าโอกาสนั้นกำลังจะมา คุณรู้สึกว่าความรักนั้นจะมา คุณรู้สึกว่าทิศทางของความสำเร็จนั้นกำลังจะมานะคะ สวยงามมากๆ ชาวราศี เมษนะคะ Opportunity นะคะ Opportunity are waiting for you นะคะ โอกาสรอคุณอยู่ค่ะ แค่คุณเปิดประตูนะคะ ที่จะต้อนรับสิ่งนั้นนะคะ การเงินของคุณ การเงินที่จะมีการขยับขยาย ได้ทรัพย์สิน ได้ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จของชีวิต ใครที่อยู่ไกลคิดถึงคุณเพื่อนที่อยู่ไกลนะอาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนนะคะคำแนะนำจากเพื่อนหรือว่าได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ เหมือนใครบางคนคิดถึงคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ นี่คือ taking a vacation อย่างที่บอกไปคุณอาจจะต้องมีเวลาพักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบฟื้นฟูตัวเองนะคะ สู่ความสำเร็จสู่ทิศทางการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการตัดสินใจโยกย้ายในทิศทางใหม่ๆของชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ Romance ความโรแมนติกจะเกิดขึ้นถ้ามีคู่แล้วก็ต้องหาเวลาที่จะ สร้างความโรแมนติกของความรักความผูกพันนะคะ หรือคุณกำลังได้พบเจอพบรักนั่นเองค่ะ และเชื่อว่านี่คือ perfect timing อะไรที่คุณรอรอจังหวะ divine timing นะคะ และอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะตัดสินใจวางแผนอย่างไร วันนี้สวัสดีค่ะ